กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันกีฬาภายใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ครั้งที่ สิบสาม ศรีวิชัยเกม ร่วมเชียร์กับการแข่งขัน สิบห้า ชนิดกีฬา การแข่งขันคทากร และการแข่งขันผู้นำเชียร์ ร่วมชมความยิ่งใหญ่อลังการขบวนพาเหรด สิบสามถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ศรีวิชัยเกม เกมแห่งรอยยิ้ม ความสุข และมิตรภาพ กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันกีฬาภายใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ครั้งที่ สิบสาม ศรีวิชัยเกม ร่วมเชียร์กับการแข่งขัน สิบห้า ชนิดกีฬา การแข่งขันคทากร และการแข่งขันผู้นำเชียร์ ร่วมชมความยิ่งใหญ่อลังการขบวนพาเหรด สิบสามถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ศรีวิชัยเกม เกมแห่งรอยยิ้ม ความสุข และมิตรภาพ
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันกีฬาภายใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ครั้งที่ สิบสาม ศรีวิชัยเกม ร่วมเชียร์กับการแข่งขัน สิบห้า ชนิดกีฬา การแข่งขันคทากร และการแข่งขันผู้นำเชียร์ ร่วมชมความยิ่งใหญ่อลังการขบวนพาเหรด สิบสามถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ศรีวิชัยเกม เกมแห่งรอยยิ้ม ความสุข และมิตรภาพ